เอาเลยครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแจกโค้ดเลยครับ พร้อมบอกข่าวสารการอัปเดตใหม่นะครับ ของ All Star Tower Defense นั่นเองนะครับ และก่อนที่ทุกคนนะครับจะไปรับชมคลิปนี้กันก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับ อย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ๊กกิ๊กกันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ของเรานะครับ นั่นก็คือร้าน FDz Shop นะครับ ร้านบริการขาย Robux ไอ ดี บวกพาร์ทและยังมีบริการเติมเกม อาร์ วี Free Fire และ Valorant กันด้วยนะครับ แถมยังมีบริการกดเพชร All Star และกดผลไม้ปีศาจกด game pass ใน map King Legacy และ map Blox Fruits กันด้วยนะครับ หากใครสนใจนะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม สามารถมาใช้บริการกันได้เลยนะ โอเคทุกคนครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มจากโค้ดกันเลยดีกว่านะครับผม โค้ดนี้นะครับก็จะมีอยู่สามโค้ดด้วยกันนะครับ แล้วก็โค้ดทั้งหมดนี้นะครับรวมๆกันแล้วก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ เพชรเลยนะครับผมนะสำหรับใครนะครับที่ยังไม่รู้ว่าวิธีการใส่โค้ดนะครับใส่ยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับมองมาตรงที่มุมขวาล่างนะครับ ผมจะมีฟันเฟืองอยู่นะ ให้เรานะครับกดไปที่ฟันเฟืองเลยนะครับปึ๊บอ่ะนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ ให้เรานะครับมากดตรง enter code เลยนะครับ ผมนี่เลยนะฮะมันก็สามารถใส่โค้ดตรงนี้ได้แล้วนะครับผมเนาะโอเคทุกคนครับเดี๋ยวเรานะครับมาเริ่มจากโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคท่านผู้ชมครับเมื่อกี้พอดีว่าไปเปลี่ยนรหัสมานะครับคือผมลืมไปว่ารหัสหลักผมเนี่ยนะครับเคยใส่โค้ดพวกนั้นไปแล้วนะครับ
Okay.
ก็ผมกลัวทุกคนนะครับจะไม่เชื่อกันว่าเออมันได้โค้ดจริงๆนะครับผมเดี๋ยวผมเอารหัสรองผมมาใส่เลยดีกว่านะครับจะได้รู้กันเนาะว่าโค้ดทั้งหมดนะครับที่ผมแจกมาเนี่ยนะครับมันใส่ได้จริงนะครับเนาะโอเคครับเริ่มจากโค้ดแรกกันเลยดีกว่านะครับโค้ดแรกนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูนะครับว่ามันเป็นโค้ดอะไรเนาะก็ให้เรานี่ครับใส่โค้ดไปเลยนะครับผมใส่ไปเลยปุ๊บนี่ครับทุกคนจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับทุกคนครับโค้ดนี้ก็จะอ่าจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับโค้ดแรกนะครับทุกคนอ่านะครับก็ถ้าเกิดว่าใครไม่ทันนะครับก็สามารถ stop แล้วก็แบบดูก็ได้นะครับผมหยุดดูก็ได้นะนะครับโอเคทุกคนครับสำหรับโค้ดแรกก็จะได้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ gem เลยนะครับเดี๋ยวเรานะครับจะไปดูโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคนเอาละครับทุกคนครับสำหรับโค้ดต่อไปนะครับก็จะเป็นโค้ดที่สองแล้วนะครับโค้ดนี้นะครับก็จะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เหมือนกันเลยนะฮะก็จะเป็นโค้ดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูนะครับว่าอ่ามันเป็นโค้ดอะไรเนาะนะครับก็ใส่ไปเลยปุ๊บนี่เลยนะครับก็จะเป็นเอ่อหนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับโค้ดนี้ก็มีชื่อว่าอ่า Super Time นะครับผม Super Time เนาะนะครับผมประมาณนี้เลยนะฮะก็ทุกคนนะครับถ้าเกิดว่าใครไม่ทันนะครับก็สามารถหยุด stop ไว้อ่าดูก่อนได้เลยครับผมนะฮะโอเคนะครับทุกคนสำหรับโค้ดที่สองนะครับก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมจะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ gem เหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ สามร้อย gem แล้วเนาะนะครับ เดี๋ยวเรานะครับไปดูโค้ดต่อไปกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามันเป็นโค้ดอะไรเนาะ โค้ดที่สามนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยเอาละครับทุกคนครับ ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่โค้ดสุดท้ายแล้วนะครับ ซึ่งเป็นโค้ดที่สามนั่นเองนะครับทุกคนครับ ก็โค้ดนี้นะครับจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับทุกคนครับ ก็โค้ดนี้นะครับอาจจะไม่เห็นว่ามันขึ้นนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้นะครับผมได้ใส่ไปแล้วนะครับ แต่ว่าลืมกดอัดนะครับ ลืมกดอัดไว้ทุกคน <laughs> นี่ครับผมลืมกดอัดนะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวผมลองใส่ให้ขึ้นอ่าเดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูก่อนเลยกันเนาะนะครับ ก็คือโค้ดนี้เลยนะครับ นี่เลยนะฮะเดี๋ยวผมจะขึ้นจอให้ดูนะครับ เป็นตัวหนังสือใหญ่เลยนะนะครับ จะได้หนึ่งร้อยอ่าจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะครับทุกคนครับเนาะจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบ gem นะนะครับ เราลองไปใส่กันได้เลยนะครับสำหรับคนที่ยังไม่เคยใส่สามโค้ดนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครเคยใส่ไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้แน่นอนเลยทุกคนครับ ต้องเข้าใจในส่วนนี้ด้วยนะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยครับโค้ดอ่าโค้ดสุดท้ายนะครับผมอ่ารวมๆกันแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ gem นั่นเองนะครับ ทุกคนก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะนะครับ คือสุ่ม สิบ ครั้งได้หนึ่งครั้งเลยนะครับหนึ่งรอบเลยนะไม่ใช่หนึ่งครั้งนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ทุกคนครับ โอเคทุกคนครับ เดี๋ยวส่วนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเลยครับ ไปดูข่าวสารการอัปเดตของ All Star ดีกว่านะครับผมว่าอัปเดตวันไหนเวลาไหนบ้างนะครับผมทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวผมอ่าเดี๋ยวไปเจอกันในหน้า Discord กันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับทุกคนครับตอนนี้นะครับผมก็เข้ามาอยู่ใน Discord ของ All Star แล้วนะครับ ซึ่งทุกคนนะครับจะสังเกตได้ว่ามาดาโอะนะครับเขาได้แจ้งไปบอกว่าอัปเดตนะครับวันที่เท่าไหร่อะไรไงบ้างเนาะเนี่ยก็คือเดือนเจ็ดนะครับวันที่สี่แล้วก็ปีสองพันยี่สิบเอ็ดนะครับซึ่งตรงกับวันนี้นะครับผมวันนี้ก็เป็นวันที่สี่เดือนเจ็ดปีสองพันยี่สิบเอ็ดเหมือนกันนะครับทุกคนสำหรับเวลาการอัปเดตของวันนี้นะครับก็ข้อความนี้นะครับเขาบอกว่าให้เราเลยครับนับสิบสองชั่วโมงไปนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยนะครับลงข้อความนี้ไปแล้วนะครับผมข้อความนี้นะครับเขาลงตอนประมาณ สิบสองนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นนะครับก็คือประมาณอ่าประมาณเที่ยงวันนะครับของวันนี้เนาะนะครับก็ลองนับไปสิบสองชั่วโมงดูนะครับว่าได้เท่าไหร่นะครับใช่เลยครับทุกคนอัปเดตตอนเที่ยงคืนของวันนี้นะครับทุกคนตอนเที่ยงคืนนะนะครับประมาณนี้เลยนะครับที่เขาแจ้งมานะครับเนาะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนเข้าใจหรือเปล่า <laughs> ผมอธิบายถูกไหมเนี่ยโอเคนะครับก็พูดง่ายๆคือว่าอัปเดตวันนี้นะครับตอนเที่ยงคืนนะครับผมประมาณนี้เลยนะนะครับทุกคนโอเคทุกคนครับก็จะประมาณนี้เลยครับสำหรับข่าวสารการอัปเดตนะครับเอาละครับทุกคนครับก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับข่าวสารการอัปเดตของวันนี้เนาะนะครับก็ประมาณนั้นเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าผมอธิบายผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆนะนะครับผมก็มันแจ้งมาอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> โอเคทุกคนครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญเลยนะครับอย่าลืมสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับทุกคนและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ see you ครับผมบ๊ายบายไปแล้วไปแล้ว